เซอร์สัวคราว หนุ่มสาวเรียนกันเต็มที่ฮะหนุ่มสาวเรียนกันเต็มที่ดีดีกรีมันต้องเอาให้มันวันนี้ขอแค่
เอาสวยๆไปเลยคุณพี่คุณเดือนคืนนี้คุณพี่โกรธแน่นอน
เออพี่มักจังสั่นเลย
เออ
ว่ามักสวยนั่นแหละพี่นะ
นั่งแต่ทั้งพี่แบบสุดฝีมือไปเลยคุณพี่โกรธแน่นอนคุณคุณพี่เด็กโกรธแน่นอน อ่ะบัสลาพาตกรอบเลยคืนนี้
เฮ้ยทำมาถึงใจแต่น้องงามหรอบอก
งามที่สุดงามสุดคืนนี้คุณพี่งามที่สุด
พี่งามหรอบอก เฮ้ยมักจังสั่นล่ะ
นั่นละคืนนี้เด่นที่สุดในงาน
ให้แย่งแวนมึงเนี่ยเด้อ
โอ้ยเบิ่ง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 
เพื่อความมั่นใจโอ้
หัวงามบ่คุณพี่
ยเข่าตาเข่าลอกระบาดนี่
นานเห็นบ่
พี่ก็มาเฮ็ดให้งามแต่
น้องเบิ่งแล้ว น้องเบิ่งแล้วว่าน้องแต่งสวยกว่าหมู่อยู่แล
โอ้ยจะเป็น้เตงให้พี่งามเนาะ
ว แมนพร้อมหรือยังคุณพี่พร้อมหรือยัง
ไป
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนั่งไปเอาสาดขึ้นมาคุณพี่เด้อ
ไปไปไป
นั่งก่อนนั่งไปเอาสาดขึ้นคุณพี่
พี่กสินั่งถ่ายอยู่นี่ล่ะ เร็วๆเด้อ เร็วเด้อสาดเสื้อนั่นห้อยเว้าน้ำพี่ว่านี่บ่ต้องเอานะคือว่าสิบ่ได้นั่งเลยล่ะมื้อนี้ แต่งตัวได้สวยปานนี้
ไปคุณพี่ไปไปนั่งพร้อมแล้วไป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 
ไปไป
เอาอันนี้เอาอันนี้อันนี้ฟังเสียงยาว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 ละยาวยาวนำไหลหลังลงคอกินให้พอได้ละเป็นซุ่มเฮาซุ่มเฮาเบิ่งหมอลำซิ่งยิงใช้พร้อมกันนำกันเป็นกลุ่มซุ่มผู้ฟังได้ละแม่นนักดินนักดินดินคงสั่งมันเราขี่ปั้นเลื่อนวาสาโททั้งแม่คงได้ละแม่นหงทองหงทองละพองทั้งเบียร์สร้างจางเก็บละตามใจว่าว่าเมามาแล้วเต้นแดนเซอร์สัวคราว หนุ่มสาวเรียนกันเต็มที่ฮะหนุ่มสาวเรียนกันเต็มที่ดีดีกรีมันต้องเอาให้มันวันนี้ขอแค่หนึ่งวันวันนี้ขอแค่หนึ่งวันสนุกสุขสารเสริญสีงามสุราที่เขาเรียกว่าเราสุราที่เขาเรียกว่าเราอดดื่มแล้วมันเมาเป็นเรื่องธรรมดาเปิดปอได้ทุกเวลาเปิดปอได้ทุกเวลางานวัดงานวาบุญศีลกินทาน จองหน้าหันหน้าหันเต้นมวนเมามันสุขสันนี่ฮามวนกันมันนี่เรียกเก๊กเขละเมาไม้ได้ทีได้ทีอาจได้ทีได้ทีอาจได้ทีเสียงดนตรีได้ละแม่นก็คือคือคือละยืนนิ่งบ่เป็นเต้นไอ้เต้นละเป็นหมูนำกันเต้นไอ้เต้นละเป็นหมูนำกันทั้งเมาทั้งมาละแข่งกันไปพร้อมเพียนเลยเล่าละเมามาเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มละซุ่มผู้ฟังผู้ฟังเด้อละแม่นนักดินนักดินกินแล้วมวนเดิน เชิญเป็นดาวทางไต่ทางกลางแสงไฟเด่นกันหีมอนนาเวทีไม่ได้เสือล้วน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 เฮาดีให้มันกันนี่แหละสวรรค์ของเจ้านักสิ่ง เต้นกา จนบินจังมือ บานเอ จิตชริยาบุตรธรรมค่ะคุณแจ่มนภาดาราทอง